สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ ช่วงนี้กังวลเรื่องเหงือกร่นอยู่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนแปรงฟันหรือว่าส่องกระจก วันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุของเหงือกร่น การป้องกันแล้วก็รักษาค่ะ เมื่อเหงือกร่นไม่เพียงแต่ทำให้เกิดปัญหาด้านความสวยงามเท่านั้น แต่ยังทำให้มีอาการปวดร่วมด้วย จำเป็นต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษในการป้องกันและรักษา สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของเหงือกร่นคือโรคเหงือกนะคะ ที่เกิดจากสุขภาพอนามัยช่องปากของเราที่ไม่ดี ร่องเหงือกคือ ช่องว่างระหว่างฟันและก็เหงือก เมื่อคราบแบคทีเรียสะสมในเหงือก ก็จะทำให้เหงือกอักเสบ เหงือกร่นลง กระดูกเหงือกจะละลาย และเหงือกก็จะร่นลงตามไปด้วยค่ะ เหงือกร่นต้องหาสาเหตุให้ชัดเจน สาเหตุแรกและเป็นสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดคือโรคปริทันต์หรือโรคเหงือก เมื่อกระดูกเหงือกละลาย เหงือกก็ลงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่แปรงฟันแล้วเลือดออกนะคะ หรือบางครั้งเหงือกของเราบวม ควรตั้งสติให้ดีและแปรงฟันให้ดี แปรงให้สะอาด แล้วก็แปรงให้ถูกวิธีนะคะ สาเหตุที่2คือการใช้แปรงสีฟันที่แข็งแล้วก็ แปรงฟันมากเกินไปนะคะ พฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเช่น การนอนกัดฟันนะคะ การแปรงฟันให้ถูกวิธีจำเป็นและสำคัญมากๆค่ะ อย่างที่3คือ รากฟันโค้ง รูปทรงฟันไม่เรียงกันนะคะ ฟันซ้อนเก ตำแหน่งของฟันที่หายไป ทำให้ ฟันตรงข้ามไม่มีฟันรองรับนะคะ ส่งผลให้ฟันซี่นั้นยาวขึ้น ทำให้เกิดเหงือกร่นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีกรณีที่เหงือกร่นหลังจากฟันเสร็จด้วย เมื่อติดอุปกรณ์จัดฟัน ฟันจะขยับและก็เคลื่อนที่ กระดูกเหงือกที่ยึดฟันไว้จะค่อยๆละลาย เป็นหนึ่งในผลข้างเคียงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เกิดขึ้นหลังจากฟันค่ะ การสูญเสียเนื้อเยื่อเหงือกเนื่องจากโรคเหงือกโรคปริทันต์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ อาการเหงือกร่นซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณที่เนื้อเหงือกบาง แม้ว่าอายุน้อยอยู่หรือว่า วัยรุ่นก็สามารถเป็นไปได้ค่ะ เหงือกร่นทำให้รากฟันโผล่ออกมา ทำให้ฟันดูยาวขึ้นและไวต่อการเสียวฟัน นอกจากนี้เมื่อช่องว่างระหว่างฟันกว้างขึ้น เศษอาหารก็มักจะติดและอาจเกิดฟันผุบริเวณที่เหงือกร่นและก็ซอกฟันได้ค่ะ หากรู้สึกว่ามีช่องว่างห่างกว้างนะคะ เศษอาหารติดเยอะกว่าปกติ มองเห็นรากฟัน ตัวฟันยาวขึ้น เหงือกของเราสั้นลง จำเป็นต้องไปตรวจเหงือกนะคะการรักษาภาวะเหงือกร่นก็จะได้แก่การศัลยกรรมปลูกเหงือกโดยวิธี ตัดเนื้อเยื่อจากในปากของเรานะคะ ตรงเพดานปากเนาะตัดออกมาในปริมาณที่พอดี แล้วก็ปลูกทดแทนบริเวณที่เหงือกร่นค่ะ การรักษาสามารถปิดรากฟันที่โผล่ออกมา แล้วก็ฟื้นฟูเติมเต็มเหงือกได้ แต่ถ้ากรณีเหงือกร่นเกิดจากโรคเหงือกโรคปริทันต์จำเป็นมากๆที่จะต้องป้องกันไม่ให้เหงือกร่นมากไปกว่านี้ ด้วยการรักษาโรคเหงือกโรคปริทันต์ค่ะ กรณีการนอนกัดฟันหรือว่าฟันซ้อนเกนะคะ ฟันหลุดต้องไปรับการตรวจที่แม่นยำบริเวณที่เหงือกร่นนะคะ เพื่อให้สามารถปลูกเหงือกได้ก่อนที่จะสายเกินไป รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาโดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสำคัญมากๆค่ะ วันนี้ก็รู้สาเหตุและวิธีรักษาเหงือกร่นกันแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาสุขภาพอนามัยช่องปากให้สะอาดอยู่เสมอ และเพื่อป้องกันเหงือกอักเสบ ป้องกันโรคเหงือกนะคะ ควรแปรงฟันอย่างถูกวิธีด้วยแปรงสีฟันที่มีขนนุ่ม และควรไปรับการขูดหินปูนและตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ